ค่ะ พบกับโสอีกรอบนะคะ ก็วันนี้นะคะโสจะมารีวิวนะคะ กระเป๋าดิออร์นะคะ เป็นรุ่นนี้นะคะ เป็น tote bag นะคะ เป็นไซส์มินินะคะ เป็นไซส์เล็กๆ น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ แต่ว่าเขาเป็นเป็นผ้านะคะ ไม่ใช่ canvas ตอนแรกโสเข้าใจว่ามันจะเป็น canvas นะคะ แต่พอได้มาแล้วมันไม่ใช่นะคะ คือมันเป็นผ้านะคะ ก็จะให้ดูนะคะ ด้านหน้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ให้ดูนะคะ ด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าเขาก็จะมีปั๊มคำว่า Christian Dior นะคะ น่ารักนะคะ ด้านข้าง ด้านหลังตัวก้นกระเป๋านะคะ แบบนี้ก็คือเขาจะมีหลายสีเนาะ แต่ว่าสีเนี้ยเป็นสีแบบว่า signature ของเขาเลยนะคะเอ่อสีเนี้ยจะเป็นออกสีน้ำเงินนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูขนาดกันนะคะโสวัดได้นะคะ จากจุดนี้ถึงจุดนี้อยู่ที่ เก้า นิ้วนะคะ ความสูงอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ถึงจุดนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณ สอง นิ้วนะคะ ก็ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ด้านข้าง ด้านหลัง ก้นกระเป๋านะคะ นี่นะคะ ก็ใบนี้นะคะ ในความรู้สึกของโสเนี่ย ถ้ามันเป็นกระเป๋าผ้านะคะ รู้สึกว่าเป็นกระเป๋าผ้าที่ราคาแพงมากนะคะ ใบนี้นะคะ ราคาในช็อปนะคะ อยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ก่อนภาษีนะคะ ถ้า คิดเป็นเงินไทยนะคะ ประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทนะคะสำหรับใบนี้ ถือว่าราคาแรงมากนะคะสำหรับกระเป๋าผ้านะคะ แปดหมื่น นะคะ แล้วก็ใบเล็กๆนะคะ คือด้านในเนี่ยไม่มีช่องอะไรเลย มีช่องเดียวนะคะ แบบช่องนี้โล่งๆหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่า ตรงนี้ นะคะ เป็น brand stamp นะคะ แล้วก็ serial number นะคะ อยู่ตรงนี้นี่ ตรงนี้นะคะ จะมี serial number อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่ง แค่นี้เอง นอกนอกนั้นไม่มีไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ นี่เป็นแบบช่องช่องเดียวเลยนะคะสำหรับใบนี้เนาะ แต่ว่าน้ำหนักเบามากนะคะ ถือแบบนี้น่ารักสะพายไม่ได้ ถือได้อย่างเดียวนะคะ คล้องแขนได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ น่ารักมาก คือแบบนี้มันดูน่ารักดีนะคะ ก็ เดี๋ยวโสจะรีวิวใส่ของให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าชิ้นนี้ใส่อะไรได้บ้างนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ โสก็จะใส่ ตัว iPhone นะคะ มือถือนะคะ เป็น iPhone Plus นะคะ คือก็ใส่ได้สบายอยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ โสก็จะใส่ ตัวนี้นะคะ เป็นกระเป๋าตังค์ใบสั้น Chanel นะคะ ซึ่งใส่บัตรใส่ของเรียบร้อยแล้ว คือถ้าใส่ใบนี้รู้สึกว่ามันจะเต็ม มันจะแบบ เหลือเนื้อที่น้อยนะคะ เนี่ย ถ้าเราใส่ ถ้าเราใส่เป็นกระเป๋าแบบเนี้ย มันจะเหลือเนื้อที่น้อยนะคะ ถ้าเราพกของไม่เยอะเราก็ใส่แบบนี้ได้นะคะ คือถ้าใส่แบบนี้มันก็จะได้แค่นี้ แล้วก็อาจจะเป็นกุญแจรถยนต์นะคะ แบบนี้ แล้วก็ลิปสติกหนึ่งแท่ง คือแค่นี้ โสว่ามันก็เต็มแล้วอะ โสว่ามันก็เต็มแล้วนะคะ อาจจะแบบนะ เนี่ย อาจจะเป็นเอ่อ เจลล้างมือ แบบนี้แค่นี้นะคะ คือเต็มแล้วถ้าเราถ้าเราใส่ตัวกระเป๋าใบนี้เนาะแต่ทีนี้โสจะอ่าถ้าโสใช้โสก็จะไม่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 ใส่กระเป๋าสตางค์นะคะโสจะใช้เป็น card holder นะคะเป็นชิ้นเล็กแบบนี้นะคะก็จะใส่ให้ใหม่นะคะอ่าชิ้นแรกเลยนะคะเป็น card holder นะคะ เนาะชิ้นที่สองนะคะเป็นโทรศัพท์นะคะ ชิ้นที่สามนะคะก็จะเป็นกุญแจรถยนต์นะคะ ชิ้นที่สี่ลิปสติก อันนี้เป็นเจลล้างมือชิ้นที่ห้านะคะ เอ่อ ชิ้นที่หกนะคะเป็นตลับแป้งใส่ได้นะคะ ต่อไป ครีมทามือนะคะชิ้นที่เจ็ด อันนี้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะอันนี้เป็นลิปบาล์มนะคะเป็นลิปมัน ก็ใส่ได้อย่างนี้นะคะก็จะมีช่องว่างอีกนะคะโล่งๆนะคะอาจจะเป็นอ่าโสอาจจะใส่แบบกระดาษทิชชู่ลงไปนะคะแบบนี้ก็จะได้นะคะประมาณนี้นี่ นี่ได้นะคะคือเขาก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะทรงทรงเขาก็จะแบบเล็กๆนะคะมันก็จะบิดแบบนี้มันก็จะแบบไม่ได้ตุงมากมันใส่ประมาณนี้นะคะ เนี่ย ประมาณนี้นะ คือก็อยู่ประมาณนี้แต่ถ้าใช้จริงๆอ่ะก็จะไม่ใส่ของเยอะอันนี้ก็จะไม่ใส่ นี่ โสถ้าใช้จริงก็จะอยู่แค่นี้นะคะ โสไม่ได้ใส่กระดาษทิชชู่นะคะก็ มันก็หยิบของง่ายนะคะหาของค่อนข้างง่ายนะเพราะว่ามันไม่ได้ใส่อะไรเยอะแล้วปากกระเป๋ามันกว้าง คือหยิบง่ายนะคะนี่ อยู่ประมาณนี้นะคะก็ความจุนะคะก็ใบเล็กๆเนาะมันก็ใส่ของที่โสจะเป็นต้องใช้ได้หมดนะคะแต่ว่า ใบนี้ใส่ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าใส่แล้วมันจะทำให้เนื้อที่เหลือน้อยนะคะโสก็จะไม่ใช้กระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะจะใช้เป็น card holder แทนนะคะนี่มันก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่โสเป็นคนชอบกระเป๋าใบเล็กๆนะคะนี่น่ารักมาก โสก็ถือให้ดูแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คือเขา อ่าถือได้แค่แบบเดียวนะคะ คือถือแบบนี้หรือว่าคล้องแขนแค่นั้นเองนะคะ สะพายไม่ได้นะคะ เราจะเอามาสะพายไม่ได้ โสจะลองใช้ ผ้านะคะ ผ้าของหลุยอันเนี้ย เอามาเผื่อว่าจะสะพายได้ถ้าเราผูกเนาะ นี่โสก็ผูกนะคะ เนี่ยผูกด้านนี้นะคะ แล้วก็ ผูกด้านนี้นะคะ คือลองทำดูนะคะ ถ้าแบบว่าเราเราอยาก มีสายสะพายอ่ะผูกแล้วก็เอามาสะพายแบบนี้ก็ได้นะคะนี่ อันนี้มันเป็นผ้าของหลุยนะคะ ก็น่ารักดีถ้ามันสะพายได้ จริงๆถ้าดิออเขาทำสายมารุ่นนี้จะน่ารักมากเลย แต่เขาก็ไม่ได้ทำสายมานะคะ นี่โสผ้าผูก ได้เหมือนกัน ถ้าผ้ายาวกว่านี้นะคะ ก็จะ cross body ได้ อันนี้ผ้าสั้นนะคะ ก็จะได้แค่นี้ นี่ถ้าสะพายคือถ้าแบบว่าอ่ามันมีสายเนี่ยมันจะดูน่ารักมากเลย ก็จะอยู่ประมาณนี้ เนาะคือ cross body ไม่ได้ ถ้า cross body ก็จะประมาณนี้ ถ้า cross body ได้นะคะ ถ้าสายมันยาวเนาะ เนี่ยเป็นผ้า ก็จะแบบน่ารักเลย ถ้าแบบว่ามัน cross body ได้ นี่นะคะ อันนี้คือทำให้ดูเนาะเป็นไอเดียนะคะโสโส โสก็ลองลองลองดูเฉยๆว่ามันโอไหมแต่แต่มันต้องรัดให้แน่นๆหน่อยสายนะคะ นี่สายมันไม่ค่อยแน่น แต่ก็ลองดูได้นะคะ ค่ะก็เป็นไอเดียเนาะอ่าก็หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะอ่า สำหรับใบนี้นะคะโสว่าเขาก็น่ารักดีนะคะ แต่ว่าราคาค่อนข้างแรงนะคะที่ได้อ่าสำหรับที่ได้มาเนี่ยมันเป็นกระเป๋าผ้านะคะ แต่ราคาประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทเนี่ยมีความรู้สึกว่าราคาค่อนข้างแรงสำหรับตัวโสนะโสว่ามันค่อนข้างแรงเหมือนกันสำหรับใบนี้นะคะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่โสว่าเขาว่าน่ารักดีใบเล็กๆน่ารักนะคะ ใส่ของก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ใส่ของที่โสจำเป็นต้องใช้เนี่ยก็ก็ได้ครบเลยนะคะ เพราะปกติแล้วไม่ชอบใบใหญ่อยู่แล้วนะคะ ค่ะก็หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ โสต้องไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย